U-Calciu ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงกระดูก ป้องกันภาวะกระดูกบาง พรุน บรรเทาอาการข้อเสื่อม เสริมสร้างกระดูกและฟัน ช่วยลดความเสี่ยงภาวะกระดูกหักง่ายในผู้สูงอายุ มีส่วนช่วยให้จังหวะการเต้นของหัวใจเป็นปกติ เพราะร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์แคลเซียมเองได้ จึงต้องนำเข้าไปในรูปแบบของการทานเท่านั้น เราจึงคิดค้นคว้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สำคัญต่อการบำรุงกระดูก ให้ออกมาในรูปแบบที่ผู้คนสามารถทานได้ ด้วยสารสกัดทั้ง 3 ชนิด 1. แคลเซียมแอลทรีโอเนตสารสกัดจากข้าวโพดละลายน้ำ ดูดซึมได้สูงสุดถึง 95%บำรุง และเสริมสร้างมวลกระดูก กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในกระดูก รวมทั้งกระตุ้นการผลิตน้ำในไขข้อ 2. Peppermint Powder มีส่วนช่วยลดอาการภูมิแพ้ ท้องอืดท้องเฟ้อ และช่วยให้หลับง่ายขึ้น 3. วิตามิน D3 เป็นตัวช่วยเร่งการสังเคราะห์โปรตีนเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้การดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้ดูดซึมได้ดีขึ้น โดยผ่านกระบวนการไซนิกส์ที่มีส่วนช่วยเพิ่มการดูดซึม ให้สารสำคัญของสารสกัดออกฤทธิ์ได้นานขึ้น และยังมี nano encapsulation ระบบการนำส่งสารสกัดระดับอนุภาคนาโน เพื่อการนำส่งสารสกัดที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะการป้องกันกระดูกเสื่อมเป็นเรื่องของคนทุกวัย ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุ เริ่มต้นดูแลตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆ ในอนาคต U-Calciu